สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่เมืองปทุมธานีนะคะ ร้านที่จะมากินวันนี้อยู่ตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์เลยนะ เป็นร้านข้างทางจริงๆนะคะ แต่ว่าผ่านทุกครั้งคนต่อคิวเยอะทุกครั้งนะคะ ก็น่าจะเป็นร้านดังของคนที่นี่นะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ร้านนี้เขาไม่รับโอนนะคะ มาแล้วค่ะ จานแรกเป็นข้าวหมกไก่สะโพกนะคะ ตัวข้าวหุงได้ดีมากค่ะ เป็นเม็ดร่วนสวยงามนะคะ ไม่แฉะ มีความหอมนิดๆนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มจะเป็นเปรี้ยวหวานเผ็ดน้อย โดยรวมถือว่ารสชาติใช้ได้ค่ะ จานต่อมาเป็นข้าวเนื้ออบนะคะ เสิร์ฟคู่กับพริกน้ำปลา ตัวข้าวหุงได้ดีค่ะ เป็นเม็ดร่วนสวยงาม ไม่แข็งไม่แฉะนะคะ ตัวเนื้อเปื่อยก็คือเปื่อยนุ่ม ไม่แห้งไม่กระด้างนะคะ มีความหอมๆของเครื่องนะ แล้วก็รสชาติจะหวานนำค่ะ ปิดท้ายกันที่ซุปเนื้อนะคะ ชามนี้ถือว่ารสจัดจ้านเลยค่ะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มครบรสนะคะ แล้วก็ร้อนจัดมากนะคะ คือร้อนจนกระทั่งจบการกินเลย ซึ่งดีมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อที่เขาใช้อะเป็นเนื้อที่สดนะ เพราะยังมีความหวานของเนื้ออยู่ค่ะ นำมาต้มจนเปื่อยนุ่มเลยนะคะ ในส่วนที่ติดเอ็นอย่างเงี้ยก็คือเปื่อยนุ่มนิ่มเลยค่ะ ทั้งหมด 3 อย่างนี้ราคา 170 บาทนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ